ห้า ข้อที่ต้องรู้ถ้าขับรถกลับบ้านช่วงสงกรานต์ สงกรานต์ครับเป็นเทศกาลหยุดยาวครับ หลายๆ คนต้องขับรถกลับบ้านเป็นระยะทางยาวๆ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์ ห้า ข้อที่ควรรู้ไว้ ขับรถปลอดภัยถึงบ้านไวช่วงสงกรานต์ครับ หนึ่ง ครับ รถพร้อมเท่ากับเดินทางปลอดภัย ต้องเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทางทุกครั้งครับ ตรวจดูน้ำมันเครื่อง ยาง เบรก ไฟหน้า พอจะได้ขับรถอย่างไม่ต้องกังวล สอง คนพร้อม ถ้าง่วงให้หยุดครับ อย่าฝืน เพราะถ้าฝืนแล้วเกิดหลับในขึ้นมา หลับแค่ สามถึงห้า วิก็อาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้ครับ แต่ถ้าเราง่วงจริงๆ ก็สลับคนขับ หากาแฟดื่ม หรือว่างีบดีกว่าครับ ข้อที่สาม แผนพร้อม วางแผนเส้นทางล่วงหน้าครับ ช่วงสงกรานต์เนี่ยรถจะเยอะ เยอะมากๆเลย เพราะทุกคนเนี่ยก็จะกลับบ้านเหมือนกัน รถติดแน่นอน ให้วางแผนดีๆ เปิด จี พี เอส เช็คจราจร แล้วก็เผื่อเวลาไว้เยอะๆครับ สี่ สติพร้อม ดื่ม ไม่ขับ เพราะถ้าดื่มเนี่ยถึงจะไม่เยอะครับ ก็สามารถเมาได้เหมือนกัน อย่าเสี่ยงเลยครับ ไว้ถึงบ้านเมื่อไหร่ ค่อยฉลองนะ ข้อที่ห้า คิดถึงคนที่รออยู่ที่บ้านครับ ขับช้าๆ ถึงบ้านพร้อมรอยยิ้ม ดีกว่ารีบ แต่ไม่ถึงนะครับ เดินทางอย่างมีสติ เหนื่อยก็พัก สุดท้ายขอให้สนุกกับเทศกาลสงกรานต์ครับ